สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นครอบมือจับเบ้ามือเปิด แล้วก็ฝาท้ายนะคะ กันรอยฝาท้าย มิราจนะคะ มิตซูมิราจ ปี 12 ถึงปี 22 ใส่ด้วยกันได้นะคะ เป็นแบบชุบโครเมียม นี่ อันนี้เบ้ามือถ้วยมือเปิดกับครอบมือจับนะคะ 4 ประตู แล้วก็ฝาท้ายนะคะ แถมมีกาวสองหน้าแปะติดตั้งได้เลย อันนี้เป็นสินค้าตัวโชว์นะคะ ไม่เคยใช้มาก่อนนะคะ ขายชุดละ 250 นะคะ ฟรีส่งเอกชน สนใจทักแชทแอดไลน์ได้เลยค่ะ สินค้าใหม่กริบเลยนะคะ ตัวโชว์ขายตามสภาพนะคะ